อ้าวสวัสดีตอนเช้าจากนักเรียนโอ้ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เปล่าค่ะครู
<laughs> ยายเชอแตม เธอทำอะไรเนี่ย
กินค่ะ
เธอกินขนมในห้องเรียนเหรอฮะ
หนูเปล่าหนูเปล่า
รู้ไหมว่าในห้องเรียนเนี่ยห้ามกินขนมนี่ของใคร
เอ๊ะเธอแต่มากแฉฉันทำไมเนี่ย
เอาขนมมากินในห้องเรียนต้องโดนลงโทษนะ
ครูคะดูเฌอแตมสิคะไม่ได้กลัวครูเลยค่ะ
ครูขามันเช้าอยู่เลยกระเพาะหนูหิว
หิวเหออะไรกันข้าวเช้าก็ต้องกินมาจากบ้านก่อนมาโรงเรียนนี่มาถึงโรงเรียนมากินขนมดูสิขนมอะไรเนี่ยโอ้โห
ขอโทษนะคะมันติดมือ
เหนียวเชียวโอ้โหแล้วทำไมมีกลิ่นอะไรตุตุเหมือนน้ำลายโอ้ดูสิมือคูเลอะ
<laughs>
เอาคืนไป
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่ทำแล้วค่ะ
ทำเลยค่ะ
จะไม่ทำแล้วก็เก็บขนมลงไปได้เวลาเรียนหนังสือแล้ว
หยุดกินสิจะแต้วเก็บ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 
ฟันเหรอ
มานี่มานี่มานี่ครูเอาไปกินเองไม่ได้เรื่องเลยนักเรียนพวกนี้
มีน้ำลายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครูไม่ถือ
เลียด้วยนะคะ
เอาเริ่มเรียนเริ่มเรียนฮะยายปูเป้
หา
เธอโกรธอะไรครูหรือเปล่าเนี่ยทำไมตาแดงขนาดนี้
โอ้โอ้โอ้เมื่อคืนหนูนอนไม่ค่อยหลับค่ะหนูเลยตาแดงค่ะคุณครู
ดูจากอาการตาแล้วครูว่าไม่ได้หลับมาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยตาเลยมันถลนออกมาขนาดนี้เนี่ยอุ้ยเจ็บไหมเนี่ยโอ้ย
ครูอย่าจับตาหนูสิคะครูจับตาหนูเดี๋ยวหนูตาบอดนะคะครู
อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันเหลือกออกมาได้ขนาดนี้โอ้ย ยายเชอแตมเพื่อนเธอมีอาการประหลาดนะเนี่ย
ครูคะแค่นี้ยังแค่ตาบวมตาปูดนะคะครูมาจับม่านหนูตาบอดหนูฟ้องตำรวจนะคะครู
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคครูขอโทษครูขอโทษไปไปไปตั้งใจเรียนได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นี่ยายปูเป้ยายเชอแตมทำอะไรกันอยู่
ตั้งใจเรียนอยู่ค่ะครู
โห ทำไมตาเธอหายตุยแล้วอะ กลับมาตุยที่ปากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนูเป็นคางทูมค่ะครู
เฮ้ยยายเชอแตมเธอดูเพื่อนดีหรือเปล่า
อะไร คะ ดูดีค่ะ
ทำไมอยู่ๆตาหายตุยไม่ถลนออกมาแล้วนี่
หนูให้กินยาพาราค่ะเขาก็หายอย่างนี้เลย
โอ้โหดีมากเชอแตมเธอรู้จักดูแลรักษาเพื่อนนะเป็นเด็กดีจริงๆ
ตาหายแล้วค่ะคางทูมอีก2 นาทีก็หายค่ะครู
ฮะเป็น
ด้วยกินยาพาราอีกอันนะคะหายแน่นอน
ทำไมเป็นโรคแปลกๆกันเนี่ยเด็กพวกนี้ฮะแล้วตรงนั้นเธอถืออะไรอยู่เชอแตม
คืออะไรเหรอคะเสียงขนนกค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
ขนนก
ท่าทางมีพิรุษนะเด็กพวกนี้
คางทูมหายแล้วค่ะคุณครู
อะไรกันเนี่ย
ยาของสแตนดีจังเลยค่ะครูหายทุกโรคเลยค่ะครู
เฮ้ยเด็กพวกนี้
ยาของฉันเต็มคืออันนี้ค่ะพาราเอาหาพารา
แล้วนั่นอะไรนั่นอะไรนะฮะ
อุ้ย
อุ้ย
แว่นตาอันใหม่หนูค่ะครู
ฮะ อะไรกันเนี่ยนี่มันแว่นอันเมื่อกี้นี่แล้วลูกตาที่ถล่นนั่นคืออะไรฮะ มันหายไปไหน
หนูหายแล้วไงคะครู
ฮะ มันต้องเป็นครูว่ามันต้องเป็นคางทูมเธอแน่เลยไหนมาดูสิ ไหน เจอแต้ม คางทูมเธอหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสิขนมใช่ไหมนี่มันโอ้นี่มันขนมเยลลี่ลูกตาที่เขากินกันใช่ไหมครูรู้แล้วเนี่ย
ของ วันนี้ค่ะผมยังสองลูกเลยค่ะ
หนูไม่ได้กินสองลูกฉันต้องกินลูกหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่วันนี้
เด็กพวกนี้แอบกินขนมในห้องเรียนต้องโดนลงโทษ
ยังไม่ได้กิน
เอามาอันนี้ครูลิฟนะ
แต่มันหมดแล้วนะคะ
มีอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรงั้นครูกินอันนี้ก็ได้ นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยมาทำไมไม่ตั้งใจเรียนหนังสือดูสิครูหันไปเขียนกระดานแป๊บเดียวเนี่ยวุ่นวายอะไรกันใหญ่ฮะแย่งอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
อยู่ดีๆสแตมก็จะมากอดหนูค่ะ
ใหญ่ภูเป้ อะไรเนี่ยหลักฐานอยู่คาปากฮะ ไหนดูยิงฟันให้ครูดูหน่อยสิ ไอเชอแตมไหนดูสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอะไรเหรอ
ปากเลอะอะไรเนี่ยแล้วแย่งอะไรกันไหนลุกขึ้นมาสิยายปูเป้
โหโหอ่ะตัวเต็มอ่ะ
ชูมือขึ้น หมุนไปรอบๆหมุนไปให้ครูสแกนหน่อยสิเอ๊ะมันแปลกๆโอ้นี่อะไรเนี่ย ตรงนี้ทำไมมันตุงๆฮะอะไรเนี่ย
เอ้ยพี่อะไร
ฮะ โอ้โห ยายปูแป้ เชอแตม เธอกลับมาเดี๋ยวนี้
ขนมของเชอแตมค่ะ
เธอสมรู้ร่วมคิดกันแย่งขนมกินกันในห้องเรียนใช่ไหม
ขนมเชอแตมค่ะจะเอามาใส่กระเป๋าเสื้อหนูค่ะครู
ไม่ ค่ะเขาอยากได้หนูก็เลยให้ค่ะ
แอบกินขนมกันในห้องเรียนอีกแล้วสองคนนี้มานี่เอามานี่เลยต้องลิฟต์ต้องลิฟต์ครูต้องเอากลับไปกินให้หมดโอ้ยอะไรเนี่ยฮะโอ้โห
ควรจะกินยังไม่หมดแล้วค่ะ
เยอะเหลือเกินฮะ ยายเชิญแล้วเอาของเธอมาด้วย
จอย
นั่งเรียนให้ดีๆแล้วอย่ากินขนมกันอีกยายปูเป้ยายเชอแตม ทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้โห ขาหนังขาเขา
ครูคะหลังคารั่วค่ะ
ฝนมันตกลงมาเป็นสีนี้เลยเหรอยายปูเป้
หนูว่าต้องมีคนแอบกินขนมข้างบนหลังคาค่ะ
หลังคาโรงเรียนครูก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ฮะนี่อะไรแล้วเมื่อกี้ครูเห็นอะไรแวบๆ
ครูตาไม่ดีแล้วค่ะครูแก่แล้วค่ะ
มันต้องแอบกินขนมอะไรกันแน่ๆเลยข้างหลังเธอมีอะไร
อ๋อของเชอแตมค่ะ
อะไร
แล้วของเชอแตมค่ะ
โอ้ ยายเชอแตม
ฉันอันนี้แค่น้ำนะคะอันนี้น้ำปกติให้ฉันได้ผ่าเจ็บคอค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เลย
อ๋อยาแก้ไอเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแบบใหม่
โอ้ไหนขอชูชิมยาแก้ไอหน่อยสิ โอ้โห
ยาแก้ไอเวอร์ชั ใหม่ค่ะแบบโซดา
โหพวกเธอสองคนแอบกินขนมในห้องเรียนกันอีกแล้ว
มันไม่ใช่ขนมค่ะมันคือน้ำ
อันนี้ครูก็ต้องลิฟต์ครูขอลิฟต์ไปกินเองก่อนนะ
ครูอิ่มเลยนะคะเนี่ย
ไปตั้งใจเรียนดีๆเดี๋ยวครูมาครูขอไปกินอันนี้ก่อนเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ยฮะสองคนเฮ้ยนั่นลูกอะไรอะระเบิดเธอเอาระเบิดมาทำลายโรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ระเบิดค่ะครู
สับปะรด
อ๋อแม่หนูให้เอามาฝากครูค่ะ
โอ้เหรอเป็นแม่ที่ดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ทำอะไรก็นึกถึงครูขอบใจนะโอ้
ค่ะ
อุ้ยดูอันนี้ด้วยค่ะ
ดูน่ากิน
เอาจุกค่ะครูลืมจุกค่ะ
อ้าวลืมจุกโอ้โห
มันเป็นน้ำสับปะรดค่ะ
แม่เธอนี้ดีนะอยู่ๆก็เอามาฝากครูไม่รู้อะไร
หีมันกินเมื่อกี้ฉันลองจิ้มที่หัวไว้นะอร่อยมากเลยอะ
เธอยังได้ลองชิมที่หัวมันฉันไม่ได้กินเลยเลยมีแต่โขโป๊กโป๊กโป๊กมือเจ็บมือแดงไปหมดไม่ได้กินเลยสักคำมา
เอ๊ะพวกเธอสองคนนี่วันนี้เป็นอะไรเนี่ยยุกยิกยุกยิกยุกยิกตั้งใจเรียนเดี๋ยวครูจะสอนต่อแล้วนะ